ยินดีต้อนรับสู่ Ato Car ช่องที่รวมเอาความหลงใหลในยานยนต์ เทคโนโลยีและพลังอันน่าทึ่งไว้ด้วยกันไม่ว่าคุณจะสนใจรถหายากยานยนต์ล้ำยุคหรือเครื่องจักรสงครามทรงพลังเราพร้อมพาคุณไปลึกถึงแก่นและในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถถังที่เป็นสัญลักษณ์ใหม่ของความสามารถทางการป้องกันประเทศของไทย รถถังหลักประจำการ 11.T-28 รุ่นปี 2026 11.T-28 ไม่ใช่เพียงแค่ยานเกราะติดปืนใหญ่อีกคันหนึ่ง แต่มันคือผลลัพธ์จากการพัฒนาต่อเนื่องของไทยในการเสริมสร้างศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์ ด้วยความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ รถถังรุ่นนี้จึงเป็นการผสมผสานของวิศวกรรมขั้นสูงกับความต้องการเฉพาะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หัวใจของเจ้ารถถังคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ กำลัง 1,500 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร นี่คือพลังที่ทำให้ 11.T-28 เคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ในเวลาอันรวดเร็ว เมื่อพูดถึงการป้องกันรถถังคันนี้ก็ไม่น้อยหน้าโครงสร้างเกราะเป็นวัสดุผสมขั้นสูงที่รวมเอาแผ่นเซรามิก เกราะระเบิดแบบปฏิกิริยาและชั้นเกราะแฝงเพื่อป้องกันกระสุนเจาะเกราะยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแบบตันเดมหรือกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูง จุดอ่อนที่มักจะพบในรถถังทั่วไป เช่นส่วนล่างด้านหน้าถังก็ได้รับการเสริมเกราะและออกแบบเป็นลักษณะ V-Hull เพื่อช่วยลดแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดหรือ IEDs ป้อมปืนของ 11.T-28 ถูกควบคุมจากระยะไกลทำให้ลูกเรือปลอดภัยยิ่งขึ้นระบบควบคุมการยิงทันสมัยพร้อม AI ช่วยเล็งเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืนใช้ภาพจากกล้องตรวจจับความร้อนและกล้องออปติคัลเพื่อให้การโจมตีแม่นยำทุกสถานการณ์ อาวุธหลักคือปืนใหญ่ 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนแบบตั้งเวลาระเบิดกลางอากาศ เหมาะสำหรับทั้งต่อสู้กับรถถัง บังเกอร์และโดรนขนาดเล็กมีปืนกลร่วม 7.62 มิลลิเมตรและป้อมปืนควบคุมระยะไกลพร้อมปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตรสำหรับป้องกันภัยทางอากาศและกำลังพลฝ่ายตรงข้าม จุดเด่นที่ทำให้ 11.T-28 ล้ำหน้า คือระบบดิจิทัลทั้งคันลูกเรือสามารถใช้งานผ่านหน้าจอสัมผัส ควบคุมการสื่อสารระบบนำทางและการวิเคราะห์สถานะของรถถังมีระบบการจัดการการรบแบบเครือข่าย ที่สามารถส่งข้อมูลให้หน่วยอื่น โดรนหรือศูนย์บัญชาการได้ทันทีเพิ่มความได้เปรียบในสนามรบอย่างมหาศาล ในอดีตไทยเคยใช้รถถังนำเข้าจากหลายประเทศ ทั้ง M60 ของสหรัฐและ โอพลอตจากยูเครนแต่ 11T-28 คือก้าวแรกที่ชัดเจนในการพึ่งพาตนเองของไทย พัฒนาโดยบริษัทในประเทศร่วมกับพันธมิตรจากเกาหลีใต้และอิสราเอล ทำให้สามารถออกแบบให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมในภูมิภาคได้อย่างดีเยี่ยม สภาพอากาศร้อนชื้นของไทยก็ได้รับการคำนึง ระบบระบายความร้อนภายในเครื่องยนต์ ระบบกรองฝุ่นและโครงแผลกที่แข็งแรงถูกออกแบบมาให้รองรับสภาพพื้นที่ร้อน ฝุ่นเยอะและการใช้งานระยะยาว ในด้านการฝึกฝนรถถังรุ่นนี้มาพร้อมระบบจำลองการรบ ที่ช่วยให้ลูกเรือฝึกได้โดยไม่ต้องใช้รถจริง ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายชิ้นส่วนของตัวรถยังถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ทำให้การบำรุงรักษาเป็นเรื่องที่สะดวกและรวดเร็ว แม้จะมีเสียงวิจารณ์ว่าการลงทุนพัฒนารถถังในประเทศเป็นการใช้ทรัพยากรเกินไป แต่เมื่อมองในแง่ยุทธศาสตร์การสร้างงานเสริมกำลังการผลิตภายในและลดการพึ่งพาต่างประเทศก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามีรายงานว่าไทยอาจส่งออกรถถังรุ่นลดสเปคไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชีย แอฟริกา หรือตะวันออกกลางในอนาคต บทบาทของ 11.T-28 ไม่ได้มีแค่การบุกทะลวงแนวรบมันยังเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์รบแบบผสมผสาน ที่รวมถึงโดรนระบบปืนใหญ่อัจฉริยะและสงครามไซเบอร์ เพื่อให้ประเทศไทยพร้อมตอบโต้ทุกความขัดแย้ง ล็อตแรกกขององค์การผลิตมีประมาณ 60 คัน และมีแผนจะเพิ่มอีกในระยะต่อไป ในการทดสอบภาคสนามและสงครามจำลองต้นปี 2026 11.T-28 ทำผลงานได้เหนือกว่ารุ่นเก่าทั้งในด้านความแม่นยำ ความเร็วและความสามารถในการอยู่รอด นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นรถถังรุ่นนี้สามารถอัปเกรดต่อไปได้ เช่นติดตั้งระบบป้องกันตนเองแบบ active รุ่นไร้คนขับหรือแม้แต่ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ขอบคุณที่รับชม Ato Car ช่องของคนรักเครื่องจักรทรงพลัง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆทั้งรถยนต์ล้ำสมัยและอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วอย่าหยุดสำรวจโลก